ทุกคนอย่าเพิ่งกิน กลับไปทำงานก่อน
แต่มันบ่ายโมงแล้วนะครับ พวกเรายังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยครับ
วันนี้คุณแนนจะเข้ามาตรวจงาน ฉันจะจ่ายเงินเดือนให้พวกนายล่วงหน้า
ขอบคุณครับ
เดือนนี้ฉันจะเพิ่มเงินเดือนให้พวกนายจาก แปดพัน เป็น หมื่นสองพัน นะ แต่ฉันจะปรับให้เฉพาะเดือนนี้เท่านั้น เดือนต่อไปก็จะได้ แปดพัน เท่าเดิม ถ้าคุณแนนถามว่าได้เงินเดือนคนละเท่าไหร่ ให้ตอบว่าได้คนละ หมื่นสองพัน เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
สวัสดีค่ะคุณแนน อ๋อ ฉันอยู่หน้างานแล้วค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ มัวยืนทำอะไรกันอยู่ ไปทำงานสิ เร็วๆ กวาดตรงนี้ด้วย ตัดกิ่งไม้ด้วย เร็วๆหน่อยสิ
คุณบุตรคะ
อ้าว คุณแนน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ที่นี่ดูเรียบร้อยดีนะคะ
แน่นอนค่ะ ลูกน้องของฉันตั้งใจทำงานทุกคนค่ะ
คุณบุตรคะ พอดีว่าฉันลืมเอกสารไว้ที่โต๊ะ คุณไปเอาให้ฉันหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อ ได้ค่ะ เฟิร์ส ไปเอาเอกสารให้คุณแนนหน่อย
เขาทำงานอยู่ คุณก็ไปเอาสิคะ
โอเคค่ะ งั้นรอสักครู่นะคะ
คุณคะ คุณเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่ได้เป็นอะไรครับ
คุณทำงานที่นี่มานานหรือยังคะ
จะสามปีแล้วครับ
แล้วได้เงินเดือนเท่าไหร่คะ
ผมได้หมื่นสองครับ
คุณบุตร เป็นคนดูแลการจ่ายเงินเดือนพนักงานที่นี่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คุณแอนครับ ผมขอไปกินข้าวก่อนได้ไหมครับ ผมไม่ไหวแล้วครับ
คุณ ไหวไหมคะ เดี๋ยวฉันให้คนสั่งข้าวมาให้นะคะ ไปนั่งพักทางนู้นก่อนค่ะ ไปค่ะ
เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
คุณบุตร คุณทำแบบนี้กับพนักงานได้ยังไง
ทำอะไรเหรอคะ ฉันไม่เข้าใจ
บริษัทเรามีข้าวแจกฟรี ทำไมพนักงานถึงยังไม่ได้กินข้าว ตอบค่ะ
เออ พอดีว่า คนงานที่นี่เขาไม่ชอบกินข้าวกล่องนะคะ ฉันก็เลยให้เงินไปซื้อกินเองค่ะ
แล้วทำไมคุณไม่แจ้งลงไปในงบคะ
เออ ฉันขอโทษนะคะ
แล้วพนักงานที่นี่เขาได้เงินเดือนเท่าไหร่
พนักงานเหรอคะ ได้หมื่นสองค่ะ ถ้าคุณแนนไม่เชื่อ คุณแนนก็ลองถามเขาดูสิคะ
ฉันยังไม่ได้พูดอะไรเลย วันนี้ คุณบุตรดูแปลกๆนะคะ
คุณแนนคะ นี่มือถือคุณแนนค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณกี้
ฉันจะเพิ่มเงินเดือนให้พวกนายจาก แปดพัน เป็น หมื่นสองพัน นะ แต่ จะได้เฉพาะเดือนนี้เท่านั้น เดือนต่อไปก็จะได้ แปดพัน เท่าเดิม ถ้าคุณแนนถาม ว่าได้เงินเดือนคนละเท่าไหร่ ให้ตอบว่าได้คนละ หมื่นสองพัน เข้าใจไหม
คุณจ่ายเงินเดือนพนักงานแค่ แปดพัน แต่คุณกลับเบิกไป หมื่นสองพัน มันหมายความว่ายังไงคะ
คุณแนนคะ ฉันขอพูดตรงนี้เลยนะคะ ที่ฉันทำไปทั้งหมด จริงๆแล้ว ฉันทำเพื่อบริษัทค่ะ งานที่ฉันรับผิดชอบมันเหนื่อยมากเลยนะคะคุณแนน ไหนจะดูแลระบบ ไหนจะดูแลลูกน้อง เงินเดือนฉันแค่สามหมื่นมันไม่พอกินหรอกนะคะ
คุณก็เลยเอาเงินของพนักงานเข้าบัญชีตัวเองงั้นเหรอคะ
ไม่ใช่นะคะ ฉันแค่ ทำให้มันสมดุลมากกว่า พวกเขาแค่กวาดขยะ ได้แค่แปดพันก็รู้แล้วนะคะ คุณแนนคะ
พอเถอะค่ะ มันฟังไม่ขึ้น โกงกันหน้าด้านๆแบบนี้ไม่อายพนักงานบ้างหรือไงคะ คุณคิดว่าคุณเหนื่อยอยู่คนเดียวงั้นเหรอ ทุกคนที่มาทำงานที่นี่เขาก็เหนื่อยกันทั้งนั้น คุณจะเอาเรื่องนี้มาเป็นเกราะกำบังตัวเองไม่ได้นะคะ ที่ฉันพูด ฉันมีหลักฐานไม่ได้พูดลอยๆฉันตามสืบเรื่องคุณมาสองเดือนแล้ว
คุณแนนคะฉันผิดไปแล้วค่ะ
คุณทำมานานหรือยัง ฉันถามกี่ปี
ฉันคิดอยู่ค่ะ ฉันทำมาสองปีแล้วค่ะ
ทุกความผิด มีราคาที่ต้องจ่ายเสมอ คุณไปหาเงินมาคืนพนักงานให้ครบภายในหนึ่งอาทิตย์ หลังจากนั้น ฉันจะให้คุณพ้นสภาพการเป็นพนักงานของที่นี่
คุณแนนคะ
บริษัทของฉัน ไม่ต้องการพนักงานนิสัยขี้โกงแบบคุณ เดี๋ยวพวกคุณไปพบฉันที่ห้องการเงินนะคะ